สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม ช่อง Jr. Channel ช่องของคนชอบคิดชอบคำนวณนะครับ ช่องนี้เรามาสูตรเรามีสูตรหวยมา ให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไป ซื้อไปเสี่ยงอะไรเรามาคิดกันเล่นๆฝึกสมองก็ได้นะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จะเป็นสูตร เด่นล่าง ซึ่งงวดที่แล้วก็เข้า เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วที่เราลงไปก็จะได้ หกเจ็ดเก้า ผลที่ออกคือหกสองนะครับปรากฏว่าหกมา ทีนี้เรามาดูของงวดต่อไปครับว่าจะได้เลขอะไร ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู สักห้างวดนะครับ เดี๋ยวที่เหลือท่านมีเวลาก็ลองย้อนทำดูนะครับทั้งหมดเข้ามาแล้วสิบหกงวด หลักการคิดคำนวณก็สั้นๆง่ายๆครับผม ใช้หลัก ร้อยนะครับรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง บวกกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คูณด้วยสามคงที่ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากงวดวันที่หนึ่งตุลาลงมานะครับ หลักร้อยคือเลขหกหลักสิบคือเลขสี่ สี่บวกหกเป็นสิบก็คือศูนย์ ศูนย์คูณด้วยสามคงที่สามศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ก็เป็นสาม ได้ศูนย์หนึ่งสาม สิบหกตุลาออกสองศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งห้าข้างล่างออกเก้าสาม ปรากฏว่าเลขสามครับมา งวดต่อมาครับ หลักร้อยคือเลขห้า หลักสิบคือเลขหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกคูณด้วยสามคงที่สาม หกเป็นสิบแปดได้เลขแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่เป็นสิบเอ็ดคือเลขหนึ่งเอาตัวท้ายนะครับ แปดเก้าหนึ่งตัวไหนจะมาล่างงวดต่อมา หนึ่งพฤศจิกาออกหนึ่งสี่เก้าแปดสี่ศูนย์ข้างล่างออกห้าแปด เลขแปดครับมา งวดต่อมาเลยครับหลักร้อยคือเลขแปดหลักสิบคือเลขสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สองมาคูณสาม สามสองเป็นหกได้เลขหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่เป็นเก้า ในหกเจ็ดเก้าจะมีมาไหม สองตัวล่างของงวดถัดมา สิบหกพฤศจิกาออก เก้าแปดเก้า เก้าศูนย์สามข้างล่างออกหนึ่งหก ปรากฏว่าเลขหกครับมา งวดต่อมาครับ หลักร้อยคือเลขเก้าหลักสิบคือเลขศูนย์ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าคูณด้วยสามคงที่เก้าสามยี่สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบก็คือศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์จะมีมาไหมสองตัวล่างของงวดถัดมา หนึ่งธันวาออกสอง ศูนย์สองหนึ่งแปดสี่ศูนย์ข้างล่างออกหก หกเจ็ด ปรากฏว่าเลขเจ็ดเข้ามา งวดต่อมาครับหลักร้อยคือเลขแปดหลักสิบคือเลขสี่ แปดบวกสี่เป็นสิบสองได้เลขสอง สองคูณด้วยสามคงที่สาม สองเป็นหก ได้เลขหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่เป็นเก้าได้หกเจ็ดเก้า ตัวไหนมาสองตัวล่าง สิบหกธันวาที่ผ่านมานะครับสามออกสาม ห้าหก ห้าหกสี่ ข้างล่างออกหกสอง เลขหกเข้ามา ทีนี้เรามาดูของงวดที่ผ่านมานะครับ สิบหกธันวาที่ผ่านมาหลักร้อยคือเลขห้า หลักสิบคือเลขหก ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งคูณด้วยสามคงที่สามหนึ่งเป็นสามได้เลขสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก ได้สามสี่หก ตัวไหนจะมาสองตัวล่างของงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันจะออกตามนี้นะครับ มันจะออกหรือไม่มาหรือไม่ไม่มีใครรู้นะครับ อันนี้เราก็ มานำเสนอมาให้ฝึกคิด ฝึกคำนวณกัน เล่นๆก็ได้นะครับผม เป็นการฝึกสมอง ผลจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้นะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณของท่านนะครับในการตัดสินใจ ที่จะนำไปใช้ ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับ ท่านที่ชอบ ในวิธี ในหลักการคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปนะครับเรายังมีสูตร ใหม่ๆที่จะมาลงให้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ